ระหว่างที่ทำงานมาตลอด สี่สิบ ปี ตัวละครทุกตัวที่เล่นมามันสำคัญหมด เพียงแต่ว่าอาจจะมาต่างกันในช่วงเวลาบางอย่าง อย่างช่วงที่เล่นล่าอย่างเงี้ย เป็นอีกหนึ่งบทครูของเราที่ทำให้เราแบบเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เติบโตขึ้นมากับบทบาทนี้อะไรเงี้ยค่ะ งานที่จะเกิดขึ้นใน สี่สิบ ปีนี้มันก็จะเป็นบันทึกระหว่างทางจับช่วงเวลาที่มันเป็นไฮไลท์ในช่วงการทำงานของนก ไม่ว่าจะเป็นบทบาทต่างๆ เราอยากพูดถึงมันเลยเกิดโชว์ตรงนี้ขึ้นมา ร้องเล่น เต้น แสดงมีหมด อาจจะได้เล่นบทบาทหนึ่งที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ถือว่าเป็นไฮไลท์พอสมควร ก็จะมี guest พี่กบเราอยู่ในยุคเดียวกัน คุ้นเคยสนิทสนมฟิล์ม เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานในฐานะนักแสดงตื่นเต้นมากกับการที่ได้เห็นฟิล์มบนเวทีนี้ พี่แอมเนี่ยก็ร้องเพลงล่า เขาเป็นศิลปินที่ต้องมาอยู่ใน สี่สิบ ปีของสินจัยด้วยหนึ่งคน เรายังมี guest พิเศษที่อยากจะอุบเอาไว้ บอกเลยว่าไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยอะรับรองกรี๊ดแตก สี่สิบ ปีนกสินจัย The Celebration Show นะคะ มาร่วมประทับใจไปกับช่วงเวลาดีๆ ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาของนกกับบทบาทต่างๆ กับเรื่องราวต่างๆ บนนี้นะคะ